หลังอัญเชิญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ลงน้ำเมื่อ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามด้วยเรือพระที่นั่งอื่นๆและเรือพระราชพิธีกระทั่งผ่านกระบวนการฝึกซ้อมฝีพายจนที่สุด ภาพขบวนพยุหยาตราทางชลมารคได้ปรากฏต่อสายตาชาวโลก ถือเป็นภาพสะท้อนถึงความจงรักภักดีและเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในโลกรวมเวลาเกือบห้าเดือน ตั้งแต่วานนี้กองทัพเรือและกรมศิลปากรมีกำหนดอัญเชิญเรือพระที่นั่งและเรือพระราชพิธีกลับเข้าสู่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีเริ่มจากการอัญเชิญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นลำแรกเสร็จไปแล้วเมื่อวานนี้โดยแต่ละขั้นตอนต้องทำด้วยความรอบคอบประสานระหว่างหลักกลศาสตร์คานงัดการยกน้ำหนักหลักอุทกศาสตร์ ได้แก่เวลาน้ำขึ้นน้ำลงเป็นปัจจัยสำคัญในการอัญเชิญเรือ ในการอัญเชิญเรือพระที่นั่งและเรือพระราชพิธีแต่ละลำนะครับต้องใช้ศาสตร์และศิลป์หลายแขนงเพราะว่าเรือแต่ละลำนั้นนะครับมีขนาดความเล็กใหญ่สูงยาวไม่เท่ากันครับอย่างที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับเป็นหางของเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณครับซึ่งอัญเชิญมาที่อู่เรือนี้นะครับตั้งแต่เช้าแต่ว่าไม่สามารถนำเข้าเทียบในคานได้เนื่องจากว่าตอนนั้นนะครับระดับน้ำสูงเกินไปไม่งั้นด้านหางนะครับก็จะเกี่ยวกับด้านบนแต่ว่าตอนนี้นะครับเมื่อน้ำลงก็ต้องรอน้ำขึ้นให้เหมาะสมเพราะไม่งั้นด้านล่างนะครับก็จะเกี่ยวกับคานด้านล่างอีกซึ่งก็ต้องรอน้ำขึ้น ด้วยเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณซึ่งมีความยาวกว่า สี่สิบสี่จุดสาม เมตรระหว่างขับน้ำ ยี่สิบ ตันเจ้าหน้าที่ต้องรอเวลาตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาจนถึงประมาณ สิบสามนาฬิกาเศษเวลาที่น้ำขึ้นสูงสุดจึงสามารถอัญเชิญเรือเข้าช่องจอดได้ทั้งนี้เพื่อไม่ให้ท้องเรือครูดกับคานเหล็กซึ่งอยู่ใต้ผิวน้ำ เมื่อเข้าช่องจอดได้แล้วนักประดาน้ำก็ต้องดำน้ำลงไปเพื่อวางตำแหน่งที่เหมาะสมระหว่างท้องเรือและคานเหล็ก ใต้ผิวน้ำเพื่อจะนำมาสู่ขั้นตอนของการติดตั้งคานและรอกเพื่อยกคานขึ้นเหนือระดับผิวน้ำซึ่งเป็นการจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ทั้งนี้ตามกำหนดตั้งแต่ สิบสองถึงสิบห้า พฤศจิกายนจะเป็นการอัญเชิญเรือพระที่นั่งวันละหนึ่งลำเริ่มด้วยเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ตามด้วยเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชและเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ตามลำดับ จากนั้นในวันจันทร์ที่ สิบแปด จะเป็นการอัญเชิญเรือเอกชัยเหินหาวและเรืออสุรวายุภักษ์ต่อด้วยเรือกระบี่ปราบเมืองมารและเรือครุฑเหินเห็ดในวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายนโดยสองวันหลังอัญเชิญได้วันละสองลำเนื่องจากเรือมีขนาดเล็กกว่า นางสาวดวงใจพิชิตณรงค์ชัย หัวหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีเปิดเผยว่า หลังกองทัพเรือส่งมอบเรือพระที่นั่ง และเรือพระราชพิธีคืนให้กับกรมศิลปากร จะต้องมีขั้นตอนสำคัญต่อไป คือการสำรวจและบูรณะส่วนต่างๆของเรือที่อาจเสียหายจากการฝ่าแดด ลมและฝนในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะในส่วนของกรมศิลปากรก็จะมีสองหน่วยงานนะคะหลักๆที่รับผิดชอบก็คือสำนักพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติตรงนี้เราก็จะดูแลเรื่องการจัดเก็บแล้วการจัดแสดงให้บริการความรู้แก่ประชาชนนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือสำนักช่างสิบหมู่ก็จะเข้ามาร่วมดำเนินการนะคะตรวจสภาพของเรือนะคะแล้วก็ซ่อมแซมเก็บรายละเอียดนะคะตรงพื้นผิวหรืองานประดับตกแต่งเพื่อให้เรือเนี่ยมีความสวยงามสมพระเกียรติแล้วก็จัดแสดงให้กับประชาชนได้เข้าชมศึกษาเรียนรู้ค่ะ
ทั้งนี้สำหรับประชาชนที่ยังตราตรึงกับภาพขบวนพระยุหยาตราทางชลมารคกล่าวได้ว่าที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีจะเป็นจุดที่สัมผัสเรือพระราชพิธีได้ใกล้ชิดที่สุด ซึ่งขณะนี้เปิดจัดแสดงตามปกติ และแม้ในช่วงที่จะมีการบูรณะก็ยังคงเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าชม ซึ่งในช่วงเวลานั้นนอกจากได้ชมความงามวิจิตรของเรือแล้ว จะได้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรโดยเฉพาะช่างสิบหมู่ในการใช้ศาสตร์และศิลป์แขนงต่างๆ ในการรักษาดูแลเรือพระที่นั่ง และเรือพระราชพิธี มรดกล้ำค่าของชาติไทยคู่กันไปด้วย suwit mingmol สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน